สวัสดีครับผมนิกวิวัฒน์อาร์สิบห้าครับ อ๋อ สวัสดีครับผมนิกวิวัฒน์อาร์สิบห้าครับ
ใช่เหรอ อ้าวซะงั้น
อ๋อก็พี่นิกได้กลับมาเรียน
เอาไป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 พี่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 นิกไม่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 คุยครับป่ะสวัสดีครับ
เอาก็จะไม่รีวิวนะ
สวัสดีครับพี่ไป ว่าไงครับพี่ไปวันนี้
อันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ของผมนะฮะ
อ๋อ
นี่เป็นตัว R ด้วยนะฮะ
อืม
นี่จะได้เป็นท่อ N Spec นะฮะ เป็นท่อไทเทเนียมแท้นะฮะ
ไปจัดไป
ไอ้รถผมยังแพงกว่าเลยอ่ะ
ลั่นๆเลย
<laughs> โอเคโอเคนะโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่กับ
เฮ้ยไม่ไม่เคยมีสาระหรอก
มิต อย่าเรียกว่า meeting อันนี้ต้องเรียกว่ามิตรลุงลิงนะตอนนี้เราอยู่กับ แหม่ เราคนดังขวัญใจวัยรุ่นบ้านบึงทั้งหลายนะก็วันนี้ก็อยู่กับ
อเมริกา
Spider เอ็กซ์ วัน นะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็
อยู่กับ
พี่นิพี่นิกวิวัฒน์
ครับ
อาร์ สิบห้า
นิกอาหกครับ
ตอนนี้เราก็
วันนี้นะคุณจะทำอะไรครับ
มามันทำอะไรวะเออช่างมาเถอะ
บ๊ายบายเจอกัน
โอเค bye bye ไปกลับบ้านแยกย้ายแยกย้าย โอ้อะไรเนี่ยคลิป <laughs> เพื่ออะไร
ของใครผมเช่าเข้ามานะ
อ้าวเหรอ
เออ
โอเคครับทุกคนที่ติดตามอยู่นะก็เขาเช่ามานะก็
เออ นี่รถผมอยู่นี่รถผมอยู่นี่
เดี๋ยว อีกอีกเดือนนึงเขาก็จะเอาเอาคืนแล้วนะก็พี่ไปก็จะไม่มีรถทำแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดือนหน้าเดือนหน้าเอาเอสพันครับ
โอ้ยเอสพัน เช่าครับเหมือนเดิมโอเค มาเข้าเรื่องทีเยอะคลิปกินกินกินเวลาแล้วมา
ก็ต้องกินเวลาอยู่แล้ว
อ่ะ
อันนี้ใหม่เลยครับเนี่ย
ใช่ครับคุณจิตดี
โอ้มันจิตดีเฉย
โอเคครับ
เอาแล้วคุณจะให้ผมพูดอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็ต้องแบบเดินตามผมอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับใช่ครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับ
อ๋อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ว่า
Spider เอ็กซ์ วัน นะครับ
ไม่ไม่แบบว่าต้องแบบเรียนรู้ไงเรียนรู้ก่อนที่เราจะมารีวิวไงหาความรู้ก็คือ
อ่ะรถแรงกี่แรงม้าท่านเรียนรู้ไหม
ช่างมันเถอะ
ไอ้ยไม่ได้
เอาเอาเอาข้าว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 
ไม่ครับครับตอแหลครับ
เอาข้าวข้าวครับข้าวข้าวก็จะมีแบบ ก็
ลงลง
ถ้าเท่าที่ซื้อมาก็ยังไม่เคยขี่เกินยี่สิบ
บ้า บ้าอีบ้า ซื้อรถหกห้าศูนย์มึงขี่ไม่เกินยี่สิบ
โอเคครับ
มึงขี่ขี่จักรยานดีกว่า
แล้วก็ จะ มาเรียนรู้เรื่องเครื่องยนต์ดีกว่ามาเครื่องยนต์นะ
อ่าให้อะไรนะเองบอกเองศึกษามาอ่านเองอธิบายมา
เครื่องยนต์นะก็จะเป็นสี่สูบ inline นะสี่สูบเรียง
ข้อมูลลึก
ก็เสียงก็จะหวานหวาน เหมือนกับ
หวานอยู่แล้ว
เหมือนกับ
รถคนดัง
อืมรถคนดังก็จะหวานอยู่แล้วนะครับน้องๆก็ขวัญใจวัยรุ่นบอบอก็
ไปดูอเมริกา
วัยรุ่นอเมริกานะก็ ถ้าใครเคยเห็นนะหกห้าศูนย์คันนี้
เขาเห็นทุกวันเลยเขาจะดัก
เออเขาไปดูนะเขาเขาจะหาอะไรปลาด้วยตอนเนี้ย ก็นะรอดอคนไหนที่มันมันมันไส้มันไส้นะก็ฝากฝากด้วยนะ
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวกูโดน
ฝากฝากด้วยนะลมยางหรือแป้งหรืออะไรก็ได้นะ
แล้วไอ้สัตว์แล้วมันเอาจริง แม่งวันนี้แม่งยังเอาจริงอยู่
ก็ โอเคครับ
งบงบว่ามีแต่ไม่อยากแต่งนะครับพอดีว่า
อ๋อไม่อยากแต่งนะพอดี
เก็บไว้ซื้อรถอีกคันนะครับ
อือฮึ
มันเงินมันเหลือ
โอ้โหคันนี้ก็ต้องเป็น อาร์ หก
อ่ะหกอะไร เฮด ทู
อืม เอช ทู ไปเลย ธรรมดาครับน้องๆ ก็ มีแผนจะทำอะไรต่อไหมฮะ หรือว่าไม่เอาแล้ว
มีครับ
ขายทิ้ง
ใช่ครับขาย
โอเคครับ เรียบร้อย ใครที่อยากได้ก็ติดต่อมานะ
ต่อครับ
ที่
ซื้อมาสองแสนเจ็ดขายห้าแสนสี่ครับ
อืม
ราคา double
กำไรล้วนๆ
รถคนดังครับไม่ตาย
กำไรล้วน
ได้ห้าแสนสี่มาเอาได้เลย
ๆ ห้าแสนสี่ยกยกไปเลย
กูจะไปซื้อ อาร์ หก
ยกไปเลย
อ่าใช่รถเลย
ฮ่าฮ่า ก็วันนี้ก็คลิปอะไรของกูวะวันเนี้ย ก็วันนี้นะ มา meeting กับเราคนดังทั้งหลายนะก็จะมีตั้งแต่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอส นะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ วัน เอ็ม นะ แล้วก็มี แปดเก้าเก้า full carbon ทั้งคันนะ ก็เป็นลายหินอ่อนนะน้องที่น้องๆเห็นลาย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 ผ้าคาร์บอนลายลายผ้าเป็นหินอ่อนนะเป็นคาร์บอนหินอ่อน
หลอกท่านผู้ชม
ไม่ได้หลอกใครๆดูก็รู้ว่า อาร์ วัน เอ็ม กับ แปดเก้าเก้า เมื่อกี้พูด เก้าห้าเก้าป่าวะ
ไม่รู้
เออ ช่างช่างมันเลย เอาเป็นว่านะ ก็ใครที่ชอบคลิปไร้สาระแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง
อย่าลืมคลิกไลค์นะครับแล้วก็ไปกด subscribe ให้กูด้วย
ใช่ ไปกด Subscribe
ช่องเราไปเจออีกวัน
อย่าไปกดเลย ครับ กดสองที
แปะ ฮะ
กดสองที
บ้ากดได้ทีเดียวถ้าสองทีต้องสองเครื่อง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออปั๊มปั๊มปั๊ม sub ไง
อ๋อ
คือที่เห็นว่า
สมัครเมลมา สมัครเมลมาเยอะๆ แล้วก็กด sub เยอะๆ
เออ
เออ
sub ขึ้นภายในสองหมื่นอ่ะไม่ได้ปั๊ม sub แต่อย่างใดนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับก็เป็นแบบใจใจนะก็กดติดตามให้พี่พี่ก็ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ
อ่ะ
โอเคครับ พอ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 
อะไรคุณเป็นรีวิวรถผมแล้วทำไมคุณแบบคุณไล่ผมวะ
อะไรก็ โอเค
ขีบรถแม่งไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรครับคุณคุณรีวิวเสร็จยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วฮะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปแบบเอ่อขึ้นเครื่องบินต่อนะครับ
โอ้โห ขึ้นเครื่องบินไปไหนครับ
ฮะเดี๋ยวจะไป
เคนยา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปอืมไปเที่ยวพักผ่อนภาคเหนือหน่อยนะครับ
อ๋อ พักผ่อน
ได้ครับเป็น
ไปเทโค้งเขาคอซะหน่อยไป
เออเราจะเอาหกห้าศูนย์ห้อยเลยนะแล้วเฮลิคอปเตอร์
อือหือแล้วโยนลงมา
แล้วก็โยนลงมา
อืม เยี่ยม เพื่ออะไร <laughs> โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิป
ไร้สาระ
ไร้สาระอย่างนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Oshi Biker นะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กับช่อง ช่องอะไร
เอ้าบอกไปแล้ว
นิกวิวัฒน์ อาร์สิบห้า นะครับ น้องๆ นี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับช่องนิกวิวัฒน์ อาร์ สิบห้า โอเคครับ ก็มากับคนดังนะ มาหลายคนมากเลย ก็อ่ะ สงสารสักหน่อย
อะไร
สักหน่อย
อันหน่อยอะไร
พูดไป
พูดอะไร
ช่อง
ฝากใช้แล้ว
เอาฝากไปแล้ว โอเคก็
โอ้ยเจ้าของช่องลืมได้ไงวะ
อืม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ